ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2442 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอลังการ เจ้ามณฑลปราจีนบุรี ทรงได้รับมอบหมายจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ดำเนินการจัดหาไม้ฟืน เพื่อนำส่งให้กับบางกอก เพื่อนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ให้กรมรถไฟหลวง และโรงไฟฟ้าวัดเลียบ โดยการตัดต้นไม้ ซึ่งในปัจจุบันคือบริเวณป่า บ้านหนองคลอ บ้านคลองรัง และบ้านโป่งไผ่ จากนั้นทำการขนย้ายลำเลียงไม้ด้วยการใช้ช้างลากที่ชื่อ เจ้าแม่สำริดลากไม้ฟืนจากวัดศรีมหาโพธิมาลัย มาที่บริเวณวัดป่าทรงธรรม บ้านท่าตูม หลังจากควานช้าง ปลดรถกระบะลากไม้ออกจากช้างทำให้รถกระบะลากไม้ ไหลมาชนเสาไม้กันชนที่ปักไว้ บริเวณท่าน้ำเสียงดังตูม ทุกครั้งที่มีการลำเลียงไม้มา เพราะเสียงกระทบไม้ดังตูมนั่นเองทำให้ประชาชนต่างให้ชื่อตำบลนี้ว่าท่าตูมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันท่าตูมมีประชากรมากกว่า 27,000 คน และมีประชากรแฝงอยู่ในพื้นที่กว่า 50,000 คน อาศัยอยู่บนพื้นที่ 62.92 ตารางกิโลเมตร ถูกแบ่งออกเป็น 10 หมู่ด้วยกัน ซึ่งลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ได้แก่บริเวณที่ราบลุ่ม และที่ราบตอนบน ตำบลท่าตูมยังเป็นที่ตั้งสำคัญของสวนอุตสาหกรรม 304 หรือที่รู้จักกันในนาม นิคมอุตสาหกรรม 304 ประกอบไปด้วย 185 โรงงาน ซึ่งจำนวนเงินลงทุนปัจจุบันราว 120,000 ล้านบาท ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นโรงงานการผลิตระดับโลก และมีรายได้จากการลงทุนราว 7,000 ล้านต่อปี สร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และจังหวัดปราจีนบุรี ในทางกลับกัน ท่าตูมยังมีเกษตรกรรมที่น่าสนใจ มีผลิตผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นกระท้อน มะม่วง มันสำปะหลัง และส้มโอที่สร้างชื่อให้กับตำบลท่าตูม ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม มีนายโยธินพงอ้อ ดำรงตำแหน่งนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม นายชอพงอ้อ และนายชัยวิวัฒน์เปลี่ยนนุช ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม และนางวิชรัตน์แสงจันทร์ เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยประธานสภา รองประธานสภา เลขานุการสภา และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 10 ในส่วนการบริหารนั้นประกอบไปด้วย 8 ส่วนราชการได้แก่ 1. สำนักปลัดอบต.ทำหน้าที่รับผิดชอบการบริหารงานทั่วไป งานนิติการ งานนโยบายและแผนงาน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานงบประมาณ 2. กองคลัง ทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพย์สิน งานพัฒนารายได้ งานการเงินและบัญชี 3. กองช่าง การอนุญาตก่อสร้าง จัดทำโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐาน งานไฟฟ้า งานผังเมือง การตรวจสอบและรักษาสาธารณประโยชน์ 4. กองการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และนันทนาการ ทำหน้าที่ส่งเสริมการศึกษา การกีฬา และนันทนาการ งานประเพณีและวัฒนธรรม การพัฒนาเด็กและเยาวชน 5. กองสวัสดิการสังคม ทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาชุมชนทุกช่วงวัย ส่งเสริมอาชีพและสวัสดิการสังคม ได้แก่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ป่วยเอดส์ ผู้ยากไร้ และงานสังคมสงเคราะห์ 6. กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ทำหน้าที่ด้านการสาธารณสุข ป้องกันและระงับโรคติดต่อ ควบคุมดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งานกำจัดและจัดเก็บสิ่งปฏิกูลมูลฝอย 7. กองประปา ทำหน้าที่ผลิตน้ำประปา เพื่ออุปโภคบริโภค การซ่อมบำรุงประปา และการขยายเขตประปา ข้อมูลแหล่งน้ำในพื้นที่ การจัดเก็บค่าน้ำประปา 8. หน่วยตรวจสอบภายใน ทำหน้าที่ตรวจสอบงานบริหารความเสี่ยง ควบคุมภายใน และงานตรวจสอบภายใน การจัดทำแผนการตรวจสอบภายในประจำปี การสุ่มตรวจกระบวนการการทำงานทุกขั้นตอนขององค์กร หนึ่งความภาคภูมิใจของชาวท่าตูม คงจะหนีไม่พ้น สนามกีฬาโป่งไผ่ที่มีพื้นที่มากกว่า 93 ไร่ ซึ่งสามารถรองรับประชาชนที่มาใช้บริการได้มากกว่า1,000 คน ซึ่งประกอบไปด้วย สนามฟุตบอล และลู่วิ่งขนาดใหญ่ที่สามารถจัดการแข่งขันระดับประเทศได้ รวมถึงพื้นที่สาธารณะสำหรับวิ่งออกกำลังกาย ภายใต้บรรยากาศธรรมชาติ อีกทั้งยังมีสนามบาสเกตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล สนามฟุตซอล สนามเด็กเล่น สนามแบดมินตัน ที่ใช้แข่งขันระดับประเทศ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีของประชากรชาวท่าตูม เพราะเราเชื่อว่าหัวใจสำคัญของท่าตูมไม่ใช่เพียงพื้นที่ แต่เป็นมิตรภาพและความเอื้ออาทรของประชาชนชาวท่าตูมทุกคน นอกจากสนามกีฬาที่เป็นความภาคภูมิใจของตำบลท่าตูมแล้ว ยังมีวัดอันเป็นศูนย์รวมจิตใจที่อยู่คู่ชาวตำบลท่าตูมมาอย่างยาวนาน ได้แก่ วัดป่าทรงธรรม หรือวัดท่าตูม วัดหลังถ้ำ วัดศรีโพธิมาลัย วัดบุยายใบ วัดเขาดิน และวัดโป่งไผ่ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากในและต่างประเทศได้อย่างมากมาย และอีกหนึ่งกิจกรรมของท่าตูม นั่นคือ ปราจีนบุรี ตกกุ้ง ชมพระอาทิตย์ตกดิน ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ ที่ห้อมล้อมไปด้วยรอยยิ้ม และความเป็นกันเองของชาวตำบลท่าตูม
ถ้าจะพูดถึงตำบลท่าตูมเนี่ยเป็นตำบลที่มีครบทุกรสไม่ว่าจะเป็นวิถีพื้นบ้านที่ใกล้ชิดธรรมชาติ พอขยับเข้ามาอีกหน่อย ก็จะพบกับบรรยากาศเมืองที่มีการค้าขายอย่างคึกคัก ไปจนถึงนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มีโอกาสทางการลงทุนอย่างมากมาย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม มีนโยบายที่จะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาแก้ไขปัญหา ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาตกหลุมรักท่าตูมไปด้วยกันครับ ท่าตูมยินดีต้อนรับครับ